จานเจ๊ยิ่งของเราเนี่ยอาจารย์พริกที่เอามาเนี่ยอาจารย์พุ้งบอกว่าเราต้องล้างหลายน้ำเลยเหรออาจารย์
ไม่กล้าคุยนะเดี๋ยวจะหาว่าเดนโอเวอร์หัวหอมแห้งกระเทียมแห้งพริกหรือรวมแต่เครื่องเทศจะไปซื้อแบบที่ตักเป็นกิโลแล้วมัดหนังยางไม่ได้ อย่าลืมนะคะของแห้งๆบางอย่างเนี่ยไม่ถูกสุขอนามัยมันก็มีเชื้อราได้และเชื้อราบางตัวอันตรายมากเพราะฉะนั้นต้องเลือกของที่คัดดีจริงสะอาดจริงค่ะและถูกสุขอนามัยไม่ฉะนั้นแกงที่ได้ออกมานะคะองค์รวมอ่ะมันจะเสียหายอันนี้ดูสิคะสีสันสวยกลิ่นก็หอมรสชาติก็เข้มข้น
เหมือนปลายฝนอย่างเงี้ยอาจารย์แบบพริกบางทีมันเป็นราเหรออาจารย์อย่างเงี้ยแบบให้ความรู้คุณผู้ชมนิดนึง
ค่ะ เอาอันนี้แน่นอนค่ะคุณซื้อพริกแห้งรับประทานคุณต้องระมัดระวังนะคะพริกแห้งเดี๋ยวนี้นะคะมีอัลฟาท็อกซินค่ะรับประทานเสร็จแล้วนะคะเป็นอันตรายนะคะของแห้งต่างๆที่ซื้อในตลาดคุณต้องล้างคุณต้องทำความสะอาดบางตำรับนะคะหลายตำรับเดียนต้องลวกน้ำร้อนเดียนต้องต้มทิ้งหนึ่งทีก่อนด้วยซ้ำไปเพื่อความปลอดภัยสะอาดไปก่อนดีที่สุดค่ะ
จานเจ๊ยิ่งของเราเนี่ยอาจารย์พริกที่เอามาเนี่ยอาจารย์พุ้งบอกว่าเราต้องล้างหลายน้ำเลยเหรออาจารย์แบบ
ล้างหลายน้ำมันยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดไม่มีความมั่นใจนะคะต้องชงน้ำร้อนใส่เลยค่ะน้ำเดือดๆเลยต้องฆ่าเชื้อโรคให้หมดค่ะบอกเลยของแห้งทุกชนิดต้องล้างทำความสะอาดโดยเฉพาะพริกเนี่ยไว้ใจไม่ได้เพราะทับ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 กันนะคะเม็ดพริกเนี่ยหลืบๆเล็กๆแกะดูก็จะมีราขาวๆเราก็ไม่เห็นและยังมีตรงขั้วอีกและบางทีนะคะผ่าออกมาข้างในเม็ดข้างในเกิดขึ้นราข้างในล่ะ
อาจารย์เจ๊ยิ่งคือเราคัดแล้วคัดอีกเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่กล้าคุยนะเดี๋ยวจะหาว่าเดนโอเวอร์ เดนเลือกพริกทีละเม็ดเจ้าค่ะ
จานเจ๊ยิ่งถ้าจะสั่งเนี่ยอาจารย์มันต้องยังไงอาจารย์
ถ้าอยากรับประทานอ่ะเดนต้องบอกเลยนะคะเดนไม่ได้ทำเสร็จแล้วนั่งรอคุณมาสั่ง3 วัน 5 วัน pre-order ค่ะจานเจยิ่ง